Go, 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 go.
วันนี้นะครับก็ตื่นเช้าขึ้นมาในโรงแรมนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีแปลนนะครับ จากเดินจากโรงแรมนะครับ ระยะทางประมาณ 3 กิโล เดี๋ยวผมจะทำเป็นการเดินทางไกลแล้วกันนะครับ กลับไปที่บ้านนะครับ 3 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราอาบน้ำอะไรเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปเนาะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวแบกโน้ตบุ๊กแบกอะไรไปด้วยนะครับ เดี๋ยวดูนะ ตอนนี้นะครับไหล่ผมเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มในส่วนของเพิ่มน้ำหนักเข้าไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้ตัดต่อวิดีโอยังมีปัญหาอยู่เลย ผมทำรีวิวอยู่ในส่วนของรีวิวหูฟังเนาะนะครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้เจอกันในการเดินทางไกลนะครับ ครับ ตื่นเช้ามาเป็นวันที่สดใสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกินน้ำนี่นะ กินให้หมดขวดเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพร้อมออกเดินทางนะครับ เดี๋ยวรอวิดีโอเสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเราแบกโน้ตบุ๊กไปด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดินทาง 3 กิโลเมตรกันนะครับ เดินกลับบ้าน โอเคครับ ไปเป็นการออกกำลังกายด้วยนะ เพราะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ เนื่องจากการเหนื่อยล้านะครับ ลองออกวอร์มๆตอนคืนนะครับ ไม่ได้ออกจริงจังอะไรนะครับ โอเคครับโอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะออกจากโรงแรมแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะเดินทางไกลกันเลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในลิฟต์แล้วนะครับ พร้อมนะครับ พร้อม พร้อมตอนนี้เราก็กำลังเดินออกมาแล้วนะครับ รองเท้าเราจะไหวไหมนะครับ เดี๋ยวดูรองเท้านะ นี่ครับ 3 กิโลเมตรนะครับกับรองเท้านิ่มๆคู่หนึ่ง เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับ ดูระยะทางก็เดินหลังซอยนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ออกกำลังกายนะครับออกกำลังกาย มีร้านไข่หวานบ้านซูชิด้วยนะครับ ไป ก็ตอนนี้เดินออกมาสักระยะแล้วนะครับ ก็เจอสุนัขบ้างนะครับตามบ้านนะครับ ตอนนี้เดินได้แค่200 เมตรเองนะครับ3 กิโลอีกพักหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะออกมาสายเลยเพราะว่า render วิดีโอไม่เสร็จนะครับมันไม่เสร็จสักทีเดี๋ยวไปต่อที่บ้าน นะครับ ระยะทางอีกพักใหญ่ แดดกำลังดีเลยครับแดดตอนนี้เวลา เกือบ 10 โมงนะครับแดดแรงใช้ได้ สงสัยจะเดินไปถึงบ้านน่าจะดำเลยนะครับตอนนี้ป่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะ ครับผม ก็ครับก็ต้องบอกเลยว่า คนแถวนี้นะครับ มีน้ำใจมากเลยนะครับเจอผมเดินนะครับนึกว่าเดินไปไหนเนาะ ก็บอกว่าเดินออกกำลังกายนะครับเขาจะไปส่งกัน นะครับก็ อาจจะเป็นเรื่องแปลกนะครับที่มาเดินแถวๆนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นป่านะครับ ก็เลือกเดินตรงนี้นะครับเพราะว่า ได้เจออะไรแปลกๆเนาะ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินต่อนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาระยะทางนะครับ 1.2 กิโลเมตร นะครับเป็นการเผาผลาญแคลอรี่ตอนเช้า นะครับต้องบอกว่าคนแถวนี้ อัธยาศัยดีมากนะครับ กลัวเราว่าจะเดินไปไหนไกลนะครับก็ไปส่ง นะครับต้องขอขอบคุณจริงนะครับ ได้เจออะไรใหม่ๆเนาะเพราะว่าเราไม่เคยมาเดินแบบนี้ นะครับโอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอัปเดตตอน ใกล้ๆถึงถนนแล้วกันเนาะโอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงโรงเรียนดาราสมุทรจังหวัดสระแก้วแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เรียกได้ว่า ครึ่งทางแล้วนะครับ 1.5 กิโลเมตร นะครับเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว ก็เส้นนี้นะครับต้องบอกว่าเหมือนกับว่าเราเป็นของแปลกกันเนาะเรามาเดินนะครับไม่มีใครเดินนะครับในเส้นนี้ นะครับต้องบอกว่า ไม่มีคนเลยจริงๆนะครับมีแต่รถวิ่งไปวิ่งมานะครับก็อาจจะเป็นของแปลกก็ได้ ครับผม เดี๋ยวไว้อัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงปากทางแล้ว เดินมาแล้วนะครับ 1.6 นะครับ 1.6 กิโลกรัมนะครับค่อนข้างที่จะเปลี่ยวนะครับไม่รู้ว่าคิดถูกคิดผิดนะครับที่เดิน เส้นทางนี้นะครับทางลัดด้านหลัง นะฮะ โอ้โหแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับตอนนี้เท่าที่เพื่อนๆเห็นนะครับแดดเปรี้ยงเลย เป็นการออกกำลังกายที่ต้องบอกว่าสายมากนะครับ 10 โมงจะครึ่งแล้ว นะครับเดี๋ยวเราคงเดินถึงบ้านประมาณสัก 10 โมงครึ่งนะฮะ โอ้โหจะให้ดูทางนะเพื่อนๆนะ ป่าเลยไม่เคยเดินแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์นะครับเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับเดินดมชมนกชมไม้นะครับไม่รู้ได้ชมหรือเปล่าแดดเปรี้ยงๆขนาดนี้ นะฮะ ขนาดกล้องถ่ายนะครับยังมืดเลยนะครับย้อนแสง นะครับเพราะพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังนะครับร้อนคอนิดหน่อย อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าเราเดินตรงนี้เราจะได้ทั้งหมด กี่แคลอรี่โอ้โหตอนนี้เผาผลาญไปแค่99เอง นะครับแต่ว่าก็เผาผลาญต่อวันด้วยนะเฉลี่ยต่อวันไปแล้วกันนะครับ โอเคครับผม 2,500 แล้วนะครับ 2,509 แล้วไปครับไปต่อครับ อ่ะนะครับก็เมื่อกี้ก็เจออีกนะครับก็คือถามว่าทำไมมาเดินอะไรเงี้ยเขาก็คงคิดว่าจะไปส่งอยากจะไปส่งเราเนาะ นะครับแต่ว่าเราเดินออกกำลังกายนะครับบอกว่ามาต่างจังหวัดนะครับมาเดินออกกำลังกายไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ ถือว่า ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆนะครับเพราะว่า คน ต้องบอกว่าคนไทยนะครับ มีน้ำใจมากนะครับก็คอยถามไถ่เรานะครับเพราะว่าเส้นทางนี้มันไม่ได้เส้นทางเดินเนาะมันเป็นเส้นทางรถวิ่งนะครับแล้วก็เปี่ยวมากๆนะครับถ้ากลางคืนต้องระวังนิดนึง นะเราก็มาเดิน โชว์เลยครับเดินคนเดียวเลยนะครับเดินโชว์เลยตอนนี้ใกล้ถึงถนนแล้วนะครับเดี๋ยวเดินอีกนิดนึงก็จะถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้ระยะทางประมาณ 2.1 กิโลเมตรนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวอัปเดตตอนใกล้ๆถึงแล้วกันเนาะ เดินต่อนะครับเดินต่อ อ๋อผมคิดขึ้นได้นะครับว่าทำไมเขาถึงว่าดูว่าเราแปลกๆนะครับเพราะว่านี่นะครับ เราก็แบกโน้ตบุ๊กมาด้วยนะครับกระเป๋าใหญ่เหมือนคนเดินทางเนาะเหมือนกระเป๋าเดินทางนะครับตอนนี้ ก็หลายๆคนนะครับเห็นเราก็ถาม นะครับ ดีครับดีได้เห็นน้ำใจคนไทยนะครับหลายๆคนนะที่มีน้ำใจกับเรานะครับนึกว่าแบบเรามาหลงทางหรือเดินไปไหนอะไรไม่มีรถเลยอย่างเงี้ยครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ไม่เคยได้มาทำอะไรแบบนี้เนาะ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแถวบ้านนะครับแต่วันนี้ผมกลับมาบ้านแฟนนะครับก็เลยเจออะไรแบบนี้นะฮะ ดีใจนะครับดีใจเลยว่ามีคนมีน้ำใจเยอะแยะเลยนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินต่อใกล้ถึงแล้วตอนนี้ 2.3 กิโลเมตรนะครับนาฬิกาวัดอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินกันต่อนะครับอีกนิดเดียวนะครับตอนนี้ถึงบ้านยายแล้วครับใกล้แล้วครับผม อ่ะครับตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงตลาดรวมใจแล้วครับตอนนี้อีกโค้งเดียวนะครับ ระยะทาง 2.7 กิโลเมตรนะครับที่เราเดินมานะครับก็ได้เผาผลาญแคลอรี่โอ้โหน้อยมากนะครับแต่ได้9นะครับทั้งหมด 4,000 ประมาณ 4,000 กว่าๆนะครับแล้วก็เผาผลาญถ้าดูจากตารางแล้วนะครับ100 กว่าๆนะครับ150 กว่า นะครับ แต่ตั้งแต่ที่ผมเดินมาคงไม่มีใครบ้ามาเดินแบบผมเนาะ นะฮะแดดเปรี้ยงๆนะครับ 10 โมงกว่าๆนะครับยังไม่เที่ยงด้วย นะครับคงจะไม่มีใครบ้ามาเดินแบบผม นะครับเป็นการเดินวอร์มออกกำลังกายนะครับใกล้ถึงแล้วประมาณอีกสัก150 เมตรนะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวแค่นี้แล้วกัน นะครับ อ่ะตอนนี้เราถึงแล้วนะครับโอเคนะครับได้ทั้งหมดนะครับสรุปนะฮะ164แคลอรี่ 2.8 เองไม่ถึง 3.1 แล้วเนี่ย นะครับระยะเวลาใกล้กว่าที่คิดนะครับ อ่ะโอเคครับประมาณนี้ อ่ะครับวันนี้ก็เป็นวันที่31 ธันวานะครับเป็นวันสิ้นปีแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมีทานอาหารเย็นกับที่บ้านนะครับเดี๋ยวผมจะไปช้อปปิ้งนะครับน่าจะเป็นสุกี้ ยากี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับแล้วก็มีปลาเผาด้วย นะครับก็หาอาหารที่ทานง่ายๆนะครับไม่ อ้วน หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองมาดูแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวผมจะซื้ออะไรมาทำบ้างนะครับที่คิดไว้ก็คือสันในหมูนะครับ นะครับ ไขมันน้อยนะครับแล้วดูอกไก่นิดหน่อยนะครับหรืออาจจะเป็นสันในหมูอย่างเดียวเนาะแล้วก็ผักนะครับผลไม้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะออกไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแว้นนะครับแว้นไปตลาด นะครับด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเรา นะครับไปตลาดเมืองแก้วนะครับวันนี้อยู่ที่สระแก้วนะครับจังหวัดสระแก้วนะ ไปเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยเดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมซื้ออะไรมาบ้างนะครับจากที่ไปตลาดมานะครับวันนี้ทำสุกี้นะครับโอ้หน้าจอแค่นึง นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าผมซื้ออะไรมาบ้างนะครับหลังจากที่ไปช้อปปิ้งมานะครับตลาดนี่นะครับมาม่าให้เด็กๆนะฮะไส้กรอกนะครับนี่ไส้กรอกซื้อเซเว่นมานะครับน้ำจิ้มสุกี้นะครับน้ำจิ้มสุกี้ หมูยอนี่ครับหมูยออันใหญ่ๆเลย นะครับแล้วก็ ไก่ทอดเกาหลีนะครับซอสเกาหลี สลัดโลนี่ครับสลัดโล กล่องนึงนะครับ ก็ ราคานี้เนาะ30 บาทนี่ครับประมาณนี้ กล้องล้มนะครับกล้องล้มเอาใหม่นะครับแล้วก็มีกล้วย นะครับกล้วยนึ่งนะครับกล้วยนึ่งแล้วก็พวกเผือกมันนะ นี่นะใส่ถุงไว้ก่อน เดี๋ยวจะยกไปกินหน้าบ้านแล้วก็มี เนื้อหมูนะครับผมจะเลือกเป็นสันในนะครับเพราะว่าไขมันไม่เยอะเท่าไหร่สันใน1 กิโลกรัม นะครับแล้วก็มีไก่ต้มน้ำปลานี่ครับไก่ต้มน้ำปลาครึ่งตัวนะครับ90 บาท นี่ฮะแล้วเดี๋ยวมาดูครับมีผักนะฮะ ผักก็เป็น เห็ดอะไรไม่รู้เนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับเห็ดอันนี้ฮะ สองอันนะครับ ผักกาดขาวนะครับกะหล่ำปลี นะครับแล้วก็ผักชี ใบเลื่อยนะครับโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาทำสุกี้กันก่อนนะครับไป ก็ระหว่างรอนะครับเดี๋ยวเรากินคาร์โบไฮเดรตนะครับชั้นดีนะครับต้องบอกว่าชั้นดีนะครับเพราะว่ามีฟักทองกล้วยนะครับนี่ ฟักทอง อัดเข้าไปก่อน รอน้ำเดือด เผือก มันม่วงครับ <coughs> มันแห้งไปนิดนึงครับ โอเคครับเดี๋ยวทำต่อนะครับ อ่ะนะครับนี่ครับสุกี้มื้อเย็นวันนี้นะครับ ซื้อมา <laughs> นี่สรุปแล้วเหลือแค่นี้นะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะชามเดียวนะครับแล้วก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้อันนี้นะครับแต่ว่าผมมีอันนึงนี่ ไก่นะครับไก่จ๋า ข้าลาก่อนเฮ้ยไม่ใช่นะครับ นี่ หวานไหมนาว อร่อยเนาะ นี่นะครับ ไก่ต้มน้ำปลา นะครับเดี๋ยวเรากินอันนี้ไก่นี้นะครับเป็นมื้อเย็นวันนี้นะครับ แต่ดูแล้วถ้าจะไม่พอนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะโอเคครับเดี๋ยวเราใส่น้ำจิ้มนะครับก็กินเลยโอเค นะครับแวะซื้อนี่มาครับ ปลาหมึกปิ้งนะครับปลาหมึกย่างดิปลาหมึกย่าง นะครับกับน้ำจิ้ม เมื่อกี้ลองชิมไปแล้วจืดนะครับ รสชาติจืดเลยนะครับก็3ชิ้นเล็กๆนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาทานกันนะครับ